มาบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะวัดสุขุสุคนพวกมาเฮือนบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เสียงเสียงเพิ่นเปิดกันแต่ว่าม่วนกว่า <laughs> แนวมันก็ไหลคือแบบว่าจะขาดจะเกินมันมีสัญญาณอะนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบโอ้ตอนนั้นก็ปิ้งปลาอยู่สองปีสองปีไปบายดีก็ลูกบายดีทุจ้าก็ลูกทุจ้าก็จูรูอยู่นี่อันนี้มันมันมันจ้อยแล้วนี่มันเป็นไข่เรื่อยแล้วมันจ้อยแล้ว
เอาคือว่าเรียกแต่
เออมันจ้อยตอนยังน้อยเด้เห็ดปริอยู่
โอ้ตอนนั้นไปสั่งป้อนยังก็กินป้อนยังก็กิน
อืม อันนี้เรา
เดี๋ยวนี้บ่กินเดี๋ยวนี้นะ
ก็ ตอนมีช่างกับค่ายดิ
เออเขายืนห้างเลย
มาถึงบ่
เรามาเติมเติมแล้ว
อืมไปดีพอนใช่นะแม่
เรากะตะกี้นะเลี้ยงมันกินหมด
<laughs> เปิดเปิดอะพอนใช่นะแม่
มาแล้วมันโตคน
ต้องให้อีวาดต้องพอนนี่นะอีวาดไปทงหน้ากับพอนจ้าเพลงอยู่ใน
เอ้า
หัวใจเลยเนาะวาดนี่วะ
อยู่บุญเนื้อเสวียงอันอันอันมาพ่อนเพลงกันมาผู้ว่าน
ดนตรีอยู่
เสียง
เพิ่นเลยเนาะ
ในใจพ่อนได้ทุก
จังเออ
โดยฮู้ว่า
อย่าง
พอนนะย่างไปกับพอน
เพิ่นพ่อนน่ะเพลงติ๊กต็อกแน่อันว่าสาวนั่นเพิ่นทายเด้
พอหานี่ก็เป็นตู้
สาวไล่เพิ่นนั่น
ฮะ
โยตอนเลิกเติบ
อยู่ใช่อยู่บน
แล้วอันอยู่บุญแล้ว
บนนั้นนะนะ
ไอ้หมอมันเฮ็ดคักได้ไอ้หมอเนาะมันเฮ็ดมอนี่แล้วไอ้ไล่เป็นคนถ่าย
นอน
เราพูดแล้วเราจะเอาเราพูดแล้วเราจึงเห็นฉันนะเชียว
ลงอะไร ได้เงินบ่เฮ้ยแบบนั้นน่ะเอาถ่ายน่ะ
เออ บอ
ใจดินนะชื่อ
ไทยเล็กลงเล่นชื่อแล้ว
อยู่ไทยน่ะไร
แล้วว่าถ่าย
ใช่เงิน
อยู่ไทย
ลงนั่นคือให้คักได้สิเนาะ
ชื่อ บอแล้วเฮ็ดชื่อแล้ว
เบิ่งแม่เบิ่ง
เฮ็ดอ้างคนเนาะเพราะเขาอยากพอดน้ำ
อย่ามองนะคะอ้าวจนแดงเนาะ
เออ
นอนบ่กลางนะหลัง
เอา หลัง
จนแดง โอ้กลางหลังนี่เว้าได้
อืม
มี
เหนียวแท้นี่
ดีนะมีเศร้าง่าย
ยังนี่
ไม่ได้ชื่อนะ
บ่
บ่ได้เอามา
เอาไปนักชั่วโมงหนึ่ง
ว่า หน้าก็สิแตกไงอัน
อืม
หัวมันเหนียวไง
หน้าแห้งดิ
เอาแล้ว
อืม
หนาว
เจนนี่เองได้หน้าเพิ่นว่านี่เนาะคนคนเป็นน้ำมูกไหลห้วยเจ้า
ว่าบ่อ่ะ ใครลูกว่าอยู่ในนะ ใครลูกว่าทางในนะ
แก้มเพิ่นเบงวันนี้ว่าเจ้า
เนาะว่ะ
เจ้าอีสั่งที่
ไปคือบ่แจ้งดิ
ซ้ำเชียง ซ้ำ บ่ซ้ำเชียงอีวาดอันอีนี่ <laughs> นะว่า
แม่ใช่ค่ะ
ถามเชียงอีสายอีเด้นะให้บอกเอ็มนะเอ็มไปใช่ละรถจกว่าวเอ็มบ่นี่รถจกว่าวเอ็ม
อันนี้รถยก
ชื่อลง
ว่า
อันนี้
บ้านชงมาแล้วนี่
ว่าวเอ็มคือรวยแท้มีทั้งรถจกรถด้ามพุ่นน่ะ
ฮะ มีทุกอย่าง
อ่ามีฮอดรถโม่ปูน
ลงบ้านชงมาแล้วประตูซื้อให้ห้าสิบเลยนี่
พุ่นน่ะ
อ่ะ
อ่ามีฮอดรถ
ชื่อน่ะ
อันนี้รถตักดินรถแก้ดินอันนี้เนาะ
อันนี้อีก รถเทดินน่ะนี่อ่ารถแก๊นี่รถจกใช้นี่
อันนี้หกสิบอันนี้ชื่อห้านจีนอีกอ่ะ
นั่นโม่ดิ
อืมอันนั้นรถโม่ปูนโตใส่
เออยังเหลือรถฟอร์ด
อ่า
ฟอร์ดมาใส่อีกคันหนึ่ง
ฟอร์ดอันอันนั้นว่ารถกรีดพุ่นแล้วจ้ะ
เออ
เฮ็ดถนนได้เลยเสียเอ็ม
เกียร์เอ็มดิ
เสียเอ็มเอาว่าว่า สิห้องปลาว่าหรือสิห้องเฮียหรือสิห้องเถ่า
บ่เท่าเท่าหัวใจมันลาลอยบ่ได้ยินบ่เพลงอ่ะคำกระเท่าสองคำกระเท่า
ห้องปลาห้องเฮียใครแน่ดิ
เออห้องปลาห้องเฮียใครแน่
หักเสียงช่างนะ
ฮะ
หัก
อัดไว้อัดไว้
หุยหุย
น่ะมีตู้แล้วยังใส่น่ะ
หุย หุยหุย
อยู่เพื่อนเราต้องใส่ถุงเท้าได้
หุย หุยเสียงยังเสียง
ฮะ ตู้แล้วยังใส่ไว้
เอ้ย หมูก็นั่งขมุกงกอยู่เห็นบ่
มันหนายกับปิ้งผมบ่มานะทางในออกมาข้างนอกติ
ฮะ
ตู้ก็บอก
ใช่นั่นนักคนนี้นะ
เห็นไหม
ข้างหนึ่งผัด
ข้างหนึงนะใส่ทึก
ข้างในข้างหนึ่งผัดข้างนอก ตู้เห็นเห็นแล้ว
เอามันอุ่นชอบใจแต่จะเศร้าคุณได้จิถอกมัน
ใส่ถุงเท้า ไปเบิ่งเพิ่นปิ้งปลาก่อนเด้อ นั่งพิงไฟสบายดีสบายปิ้งเครียดดี
สบายดีเด้อ
พอตู้แล้วว่าปิ้งปลาปิ้งปลาเห็นยังเอามาชุ่มบ่เราว่าปิ้งให้ยาพ่อโอ้ยเราว่านึกว่าปิ้งมาชุ่มกันเราว่า
นี่ยังพอได้มานั่งเผาละหาอยู่น่ะ
ไปทางไหนได้สวนเฮาน่ะมันหกหมดเลย
<laughs>
ไปช่างเลยไปช่างเอาปิ้งปลาปิ้งปลาวัน
เออนางเตี้ยว่าว่าแม่ติดคือบ่มาทางมันหกหมดแล้วเนาะ
เออ
เพิ่นขายได้บ่แม่จักแล้วบ่ฮู้
บ่ได้ขายแล้วบอกทางรถ <laughs> ว่าให้น้องทางรถ อ่า
มันพันมันพันนะค่ะก่อน
เอาปลูกมันใช่ติ
โอ้ยไปสิกล้าเนาะ
เอา
กินเพิ่นเนาะ
ถ้าเออปลูกปลูกปลูกรถ
ก็น่าเอ้า พอให้ปลูกมาว่าได้หั่น
อืม ปลูกแม่ปลูกรถ
มันได้ถางมาก่อนนี่น่ะ
อืม
หกบด
ปลูกแล้ว
ถางบ่มันก็หกบด
บ่ได้ไปอยู่ง่ายดอกบ่ได้นั่นดอก
แล้วผิดไงไปแล้ว
จักยังบ่ฮู้
เจ้าลูกกับเมียแหละ
บ่ฮู้คือกันตัวนี้
แม่ชื่อเมียนอะไรก็ไปอยู่แล้วเฮ้ย
ปลูก
ว่าไปอยู่ใกล้ทั้งเตี้ยวคุณเดียว
อืมจอยจอย จอย บอกอันเขาเราว่าป้าหกมาแล้วเดินนะเราว่าไปทางแน่บอกว่าให้
ได้มากกว่าเดียว
ทางปลูกมันเลิศว่ะ
กูนะเขาอนุญาตอ่ะ
นั่งเตี้ยทางมาก่อนนี่ค่ะ
บ่ถามเนาะ
เราก็ไม่ได้ถามแล้ว
เฮากับ บ่ฮู้ว่ามีผู้ใดอยากเฮ็ดปลูกมันเริ่มใกล้เฮือนน่ะนะ
นั่งเตี้ยมาทางก่อนว่ะ
พี่บ้านหนึ่งได้เอามาจะหัวพ่ออีกเลย
<laughs> เออฮะ
เดิน
เออ
เดินขึ้นแล้ว
ปลูกรถปลูกรถ
ปลูกมันด้วยแล้ว บ่เวลาขายมันก็อย่าลืมเลยสิ
บ่แล้วแต่หรอก
อ่า
บ่ว่าหรอก
น้ำนะน้ำมันขึ้นนะแต่มันหกเลย
อืม มันนั่นเด้มันเป็นพุ่มแล้วว่ามัน
ไอ้เตี้ยน่ะมันทาง เพราะว่าอันนี้น่ะดินแม่สถิตได้นั่งอันนี้ว่าดินบ้าบุญบ้านป้าแล้วมันก็จะพามันก็พัน
อืม
มาแต่โรงเรียนละพันแต่ละมื้อนะ
นี่น้องติดไปเอาเมียไป
ปลูกรถ
ยังว่าเมียผู้เดียวไปอยู่เรือนนางเตี้ยอยู่
อืมจักยามใด
ไม่ขาดกับพี่ดำๆเลย แต่ไงแต่ผู้ชายยังไงไว้
อืม
นางเตี้ยยังมาหาเอ็ด
โอ้ยใหญ่กะบ่จักทีบจังได๋น่ะ ใหญ่ชื่อได้
นางเตี้ยมันจะกินข้าวก็ยังไงอยู่
บัตร เมียเขาจักที่พูด
ฮะ
บัตรเขาจะได้เมียนะมันจักไว้หมด
เออ
แม่นแล้ว
ได้เมียคือสิบ่ได้อยู่ง่ายดอก สิหาเงินใส่
หาเองเขานะ
อืม
ผู้มือนี่
<laughs>
หาเมียน่ะมันน่ะจักมาแต่ใส่เงิน
อืม
บ่มีเงินไหนจะได้เมียคือลูกกันเมาเนี่ย
อืม เอาไปหาเขาเองบ่
หาเองเขาเนี่ย
อืม
ไปหาใช้ได้เหรอ
อันนี้ขวดสิ้นไว้ลาบได้นะเว้ย อ่า สิ้นงัวบ่หรือสิ้นควาย
เป็นมา
อืม หั่นตอนใหญ่เนาะ
งามไหนเพิ่นสิมา
ดาดบ่
ละ ไปละ
ลาบดิ
ละได้ไปละ
มันอยู่ใกล้กันแล้วเนาะ
มันบ่ยากน่ะ
อืม
ดินดินบ่บุญมันป่านี่มันหกบ่แหละมันเป็นดงแล้ว
อืม ทางรถทางปลูกมันรถ
เริ่มมันเป็นเรื่องอะไร
เดินช่วยห้องอีกแล้ว
เออโอ้ยขับเพิ่นอ่ะอนุญาตให้ทาง
เดี๋ยว
ปลูกมัน
ปลูกรถแล้ว
อ่า
เป็นติ
เออเอามันเป็นเนาะ
อืม
มันอยู่หนทางเลยเด้
มันอยู่หิมหนทางเลยอยู่ใกล้กับเพื่อนเพื่อน
ใกล้กัน
เฮ้ยทำมาทางมันบ่ใกล้บ้านใครอยู่นะเฮาบัดเวลาเฮาจูบมันนี่
หื มันบ่นั่นเนาะมัน มันมันเป็นพุ่มซื่อๆมันบ่ได้แบบเป็นป่าหกแบบนั้น เพิ่นดุดเลยเด้ มันเป็นดินตอนเป็นตอนเขาขายเป็นตอนเด้
ทำมา ทำมาต้องการเฮาบอกหมู่เลย
อืม ว่าดินอยู่หั่นเนาะปลูกมันเขาปลูกงามคือหยังนี่
อ้าวสบายจะไปหน้า
อืม
เราไปแล้วมา
โดยลูก
เราไปปลดไป
มีหยัง
คนไทยถามชื่อหลายเทื่อได้ได้
บ่
เขามาซื้อแล้วเจ้านึง
อ๋อ
หลายเทื่อแล้ว
ขายไหมไม่ว่า
ขายขายอยู่
ขายแม่คนไทยถามชื่ออะไรชื่ออะไรวะ
แม่แล้วเขาคนไทยแต่อย่างมาก
ได้ได้แสนได้แสนนั่งขายแล้ว
ห่วงเติบบ่
<laughs> อะ กว้างเติบอยู่
ดินนักเตี้ยยังกูกลัว
ต้องร้อยก้อนได้แสนได้สองสามปี
อืม เอาไว้หั่นแหละเนี่ย
ที่ว่าลุ่มลุ่มล่องหันเขาขายเบิดมือ
บ่
แม่แล้วบ่ได้หดน้ำมันบอกป้าแม่ได้มันไปถ่ายภูเขานะ
อืม เออ ใบตะดินใบตะดินก็ได้เลย
นั่นได้จังว่าไปถ่ายภูเขาป้าเมียนเนาะ
อืม
แม่ให้ลูกมานะ
เนี่ยนั่นแหละ
แม่
เพื่อ
มันใกล้
โยกกับมีบางแต่ต้องการก็ใจเข้าในการขายแล้วเนาะเขาได้ราคาแน่นะ
เออ
สองซะ
คือแดดเตยมองน่ะ
แล้วพยายามมาใส่แล้วมัน
มันลมดิ
เออ
อืม
ลงไปค่ะ
เพิ่นสิพากันตำยังอันนั้นน่ะ
ตามเครื่อง
อืมตำบักพริกบักพายไว้เห็นบ่ โอ้ทางนั้นมันแคบเนาะลามมาพี่ซื้อ เกี่ยวมาทางนี้ได้กิน จานเข่าทางนี้ยากเลย
คำห้องสี่ค่ะเขาเห็นหัวกับใคร
แม่นอยู่
ทำเห็นหัวยังเซ็กอีกเลยนี่
เฮ็ดหัวผัด สมุนมาไปสิบ่ได้อืม อืม บ่เว้าแล้วขนาดเฮือนเฮายังเข้าขี่ใส่เลย
ได้งัวขี่ล่า
มันก็จักควมได้บ่อนป่าหญ้ามันก็บ่ขี่มาขี่ใส่บ่อนเฮาเทพื้นได้ เอาว่ามึงย่านหญ้าทางดังบ่ เออ ว่ามันย่านหญ้าทางก้นมันบ่มันจังบ่ขี่ว่ะ แต่หืนเอาเถอะเนาะขี่ย้ายแบบมันคือเจ็บท้องนะแต่สั่งไง เอาว่าโพดโพเลย <laughs> ก็ขี่ขี่ก็ขี่เจ็บท้องอยู่เลย อ่า โพดโพอ่ะ โอ้ทางนั้น มันมันแห้งบ่ได้ได้เขียดนะมันชุกได้เบิ่ง
มันสีกระแดงเลยติ
เออมันจนกระแด้งกระดับบ่ได้ เนาะ
ช่วยอีกหน่อยก่อนเห็นว่า
ปลาจะว่าชุกแล้วเฮ้ย
อยู่หันมันหัวมันก็มันจะได้หัวมันแดง เอาคนเทศเทศแต่ว่าคือมันเทศแต่มันเกิด
อืม ยังตั้งนั่นสิ
เทศได้มันจะย่อไปค่ะ อืม
อืม
เทศอีกรอบนึงคนนั้นเนาะมันจึงนั่นอีก
เพิ่นยังบ่ได้เทศติเฮ้ย
มันเห็นหัวมัน
นั่งเผาปิ้งปลา
อย่าไปจ้องของหนูนะ
<laughs>
หนูไม่ได้กินหรอก เออ
อันนี้ปิ้งค่อยเองนะติ โอ้ย ดมใส่เตาใส่เตาเลยเนาะยังลูกอีหล่าชนไม้บ่กินนี่ ชนไม้บ่ เออเจ็บบ่ล่ะ ห่านห่านห่านเดี๋ยวก็ชนก็เชาดอก เอ้ยหลานเลย บ่ เมื่อนะ <laughs> เมื่อมันน้อย อุ้ยอุ้ย ฮะ โอ้ความแม่ตู้เฒ่ากับลูกเขยเรา อืม ตู้เฒ่ากับลูกเขย
เคยปั๊มไม่ตู้ป่ะ
ฮะ
คุณจังไดจัง
จนนั้นนั่นเบิดเลยได้มันสุกเลยได้ อ๋อ
มันยังบ่แห้งใหม่เลยเว้ย ชุกมันยังบ่ใหม่เลยจ้ะ
เอาจนนั้นนั่นผู้ใดเนาะมันเฮ็ดนี่ เอาจนไปว่าอันชัดชัดบี้แล้วตกโคบลงนะ เด้นี่นะ
อ่าด้วยอะไร
อืม
นี่แต่เขาเขาอยากกินเล่นนี่เลยด้วยเขาจะหาดูไม่ยากหน่อย
ของหนูจ้าของหนูจ้า
ปิ้งหนูจ้าดิ
ช่วยเอาหนูมาปิ้งนี่พอพาบ้านกระทาปิ้งหนูไว้นี่ไว้นี่
ปิ้งหนูจ้า
ตัดปลาไม่ได้ไปใช้ไปถามได้
ปัด ปัดกวาดชิ้นกับบุรีไม่ไปถามเลย
มากกระทาไปปิ้งเขียดเท่านี้ละ
เออบัดอันน่ะขวดเช็คเนี่ยกระทำแง่ไม่รู้ถามนะว่า
เต็งคาตัดเครื่องเต็งคาเป็นเครื่องมันชุกง่ายนะ
อืม
ตัดเอาละ
เออยันว่าเพิ่นถามหาปลา
ตัดเอาได้
มันไม่แซ่บ
ปิ้งสิเป็นชิ้น ตัดเครื่องจะได้ตัดเครื่องแล้วก็ห้าพาเครื่อง
เออตัดตัดเออ เออ
อืม
ตรงไหน
มันชุกง่ายไปเถอะนะ
อันนี้ครับปลาเผาดิ <laughs> นั่นปลาปิ้ง
เขาประเทศปลาเผาเขาประเทศปลาปิ้ง
ก็ใจเย็นดิ
เออ อันนี้ปลาเผา
วางอะไรอยู่
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอากาศมันก็หนาวอยู่ดิ <laughs> เขานั่ง
ก็อากาศร้อนยังไม่มีใครนั่งเลยนะ
เออเขานั่งได้อยู่
จะปิ้งเขียดยังบุชุกอยู่
อืม อันนี้เขานั่งได้อยู่อากาศมันเย็นอยู่
อากาศมันอากาศสีเย็นแน่น้อยหนึ่งนะเนาะ
อืม เป็นตาพิงอยู่อ่ะ <laughs> พิงเกียรติ สั่งเดลูกเอ้ย ฮะ โอ้ยลูกกู มา อือ อืออือ อือตอนนี้ก็ได้ โอ้โหเห็นบ่เพิ่นตำเนี่ย เพิ่นตำเนี่ยนะ ไปไปเบิ่งไปไปเบิ่งก่อนเด้อ ไปเด้อกายหลังนี่เด้อ ไปเด้อไปหาเบิ่งก่อน หาเลาะก่อนหาเลาะก่อน เลาะมาทางนี้ก่อน เลาะมาทางนี้ก่อน ก็นั่งตากแดดทักแท้อากาศหนาววะ ตำยัง พริก
ตำพริก ใส่ส้มต
หอมกระเทียมเด้
เต็งปลูกปุ๋ยให้น่ะชิบ
อ๋อหมักนาวเราเองบ่
ยังกบผม
บ่ หมักนาวสีเนาะ
มาเลย
หมักนาว
เอ้าอันนั้นยัง
บ่
ฉีดไปฉีดมันก็เป็น
มีแต่หมักนาวใหญ่เนาะ
ปุ๋ยซื่อๆได้หมดนี่ใบมันน่ะ
นี่ยัง
เอาว่าพื้นคอนเซ็ปต์มันเดือดฉีดหมัก
แดดฮอนแดดละ
ฉีดหัวโลก
แดดจ้า วัดจ้า
มันบริกั้งเนาะ
งานแดดลูกแดดแดดแดดพระรามแข่งแดดอันนี้กัน
เอาไว้
เอามันหนาว
แต่มาเข้าแค่นี้บัดนี้
อากาศมันหนาวแล้วเฮ้ย
บ่เต็งเต็งบ่เคยเห็นก็เต็งสิว่าเออสู
เอาไปแล้วมัน
ถามกินจะซื้อ
<laughs>
ไป
ให้
ว่า
พริกก็มองเล่นไปตามห้องกันเนาะ
เขาว่าเข้าลายคนเด้อไป
มันก็แตกก็ดิ
บ่ว่าเต็งบ่เคยเห็นแต่ก็เอาเห็นช่อยใช่มันหุ้มโลด
อันนี้เตรียมว่า ถ้าตำหน่อยก็ช่อยใช้มังหุงแล้วเนาะ อืมอันนี้ตำลายว่า อืมตำเตรียม ช่างได้หลานก็ได้ ไอ้ไปนะแม่ผัดแล่นมาหาอา ไปนะแม่ ฮะไม่ยัง ไม่ยัง ตู้ใดตู้ใด ตู้ใด หาตู้ยังนะ หาตู้เอ็มนะ ไปแน่เด้อไปแน่เด้อ หาตู้หาตู้หาตู้ หาตู้หาตู้ หาตู้
คนมาอยู่ประตูบอกให้กินข้าวยาลิ้นร้ายตูบอกเช้าเนี่ย
หาตู้หาตู้อีกแล้ว อืม เอาเอา เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็ล่มอีกนี่ วัฒนา
เอ็มเอ็มเอาเอากันเด้อ อ่ะเมาแล้วแม่ เห็นบ่แจ้งบ่อีกหน่อยตู้เอ้ยให้ฮีห้านี่มาแจ้งบ่แน่
ให้มาให้ไอ้เฮียห้านะ
เจ็บหัวเลยนะ
เอ้ย เดี๋ยวเขาก็ย่อมาให้กินดิ โอ้ย
แม่เราใส่ถุงตีนนะเท่ว่าเราใส่ถุงตีนนะ
<laughs> อัน เออปิ้น
เนี่ย
แล้วปิ้นแล้วปิ้นคืนดิ มาจักทำเรา เนาะ แอง โอ้
นี่เรายังใส่ไรแม่ใส่แม่
อืม
จะตัน
เอาเราบ่เคยเลย เมียงลูก
ที่นอนเตะใส่
ไป เอาคนนั่งอยู่แต่คน
นี่บัดมาอยู่บ้าน
ผู้ผู้พวกแม่ป้าพิงเนี่ยป้าพิงอ๋อป้าพิงไปรักกินเขียดผู้เดียวนะ
ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นน่ะค่ะ
แม่ป้าพิงป้าพิงไปรักรักกินปิ้งเขียดผู้เดียวเพิ่นเพิ่นไง ปิ้งเขียดชุกเลยรักกินผู้เดียวไง ฮะฮะ เลี้ยงลูก เลี้ยง
เอ็มเอ็มตัวไปชื่นแทน
วางลงลูกวางลง
ท่านชี้เหนือ
ลงไปเล่นนอกไว้ลงไปเล่นลมไว้ลงไปเล่นลมไว้ เล่นลมไว้เล่นลมไว้
มันเอายิงได้ชมหนึ่งเพิ่นกะ
โอ้ยอันนี้แล้วเครื่องเล่นผู้ชายสิว่าเครื่องเล่นผู้หญิงเนาะ
แล้วใครอ่ะ
อืม อ๋อ โอเคจ้าป้าลุงเลยคลิปนี้เขาก็ขอตัวไปแล
เราต้องง่ายง่าย้ง่ายจะนี่ออกก้อนจังยิงนี่
วนะคะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์
ง่าย
กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะมาเล่น
ง่ายสิ เบิ้งโปมือน่ะ
มา
มันบ่อยู่เลยนี่
งานบุญแจกข้าวพ่อแม่พี่น้องเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปแล้วเนาะสบายดีและสวัสดีวัทุกคน
อ่ะ ยิงมานี่ยิงมานี่
ฟ้าลมแท้
ยิงโลดมานี่